สวัสดีนี่คือ FASTECH วันนี้เราจะแนะนำ ECA Speed ระบบควบคุมความเร็วมอเตอร์ BLDC ของ FASTECH ก่อนอื่นให้จะเป็นคำถามเกี่ยวกับมอเตอร์ชนิดนี้ ECA Speed สามารถเข้ามาแทนที่ตลาดมอเตอร์ AC Induction และระบบ Inverter ได้หรือไม่ และคิดว่า ECA Speed สามารถทำงานได้ดีกว่าระบบมอเตอร์ BLDC อื่น ๆ หรือไม่ เราจะแสดงตัวอย่างให้ดู สามารถเห็นระบบสายพานลำเลียงบนหน้าจอ โดยมอเตอร์ชนิดใดเหมาะสำหรับระบบสายพานลำเลียงมากกว่ากัน ECA Speed หรือมอเตอร์ AC Induction แน่นอน ECA Speed เป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ต่อไปจะเป็นการอธิบายว่าทำไม ECA Speed จึงดีกว่ามอเตอร์ AC Induction โดยเริ่มจากการแนะนำคุณสมบัติหลัก 5 ประการของ ECA Speed คุณสมบัติแรงคือขนาดที่เล็ก และให้แรงบิดหรือ torque สูงเมื่อเทียบกับขนาด จากภาพต่อไปนี้ ระบบสายพานลำเลียงทางด้านซ้ายมี ECA Speed ติดตั้งอยู่ และในส่วนด้านขวาจะเป็น AC Induction ติดตั้งอยู่ ความแตกต่างแรงที่สามารถสังเกตได้คือขนาดของมอเตอร์ทั้งสองชนิด โดยมอเตอร์ทั้งสองตัวให้กำลังที่ 60 วัตต์แต่ ECA Speed มีขนาดเพียง 83 มิลลิเมตร ในขณะที่ AC Induction มีขนาดถึง 226 มิลลิเมตร ใน AC Induction บางตัวจะมีพัดลมติดตั้งอยู่ที่ด้านหลังทำให้ขนาดของตัวมอเตอร์ A ใหญ่กว่าถึง 3 เท่าเทียบกับ ECA Speed ดังนั้นการใช้ ECA Speed จึงมีข้อได้เปรียบในการลดขนาดเครื่องจักร นอกจากนี้แม้ว่าขนาดมอเตอร์ของ ECA Speed จะเล็กกว่ามาก แต่ก็สามารถผลิตแรงบิดได้สูงกว่ามอเตอร์แบบ AC Induction โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของมอเตอร์ AC Induction แรงบิดจะลดลงที่ความเร็วต่ำ ในขณะที่ ECA Speed สร้างแรงบิดสูงอย่างต่อเนื่อง ทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูง เนื่องจากคุณสมบัติของมอเตอร์ BLDC ต่อไปจะบอกคุณเกี่ยวกับคุณสมบัติเกี่ยวกับความเร็วสูง และแรงบิดสูง และช่วงการควบคุมความเร็วที่กว้าง อย่างที่เห็นในกราฟ ECA Speed สามารถทำงานได้ตั้งแต่ 50 rpm ถึง 4,000 rpm และให้แรงบิดคงที่สำหรับทุกช่วงความเร็ว สำหรับมอเตอร์ AC Induction ในระบบ Inverter อาจแตกต่างจากผู้ผลิตแต่โดยทั่วไปแล้ว สามารถทำงานได้ตั้งแต่ 200 rpm ถึง 2400 rpm ดังนั้น จึงไม่สามารถควบคุมด้วยความเร็วสูงอย่าง ECA Speed ได้ นอกจากนี้ยังมีข้อเสียของการลดแรงบิดที่ความเร็วต่ำ ความเร็วสูงสุดของ ECA Speed นั้น มากกว่าความเร็วสูงสุดของมอเตอร์ AC Induction มากกว่า 2 เท่า ดังนั้นภายใต้เงื่อนไขที่มอเตอร์ทั้งสองถูกควบคุมในช่วงความเร็วเดียวกัน จึงสามารถใช้กล่องเกียร์ที่มีอัตราเกียร์สูงขึ้นด้วย ECA Speed ทำให้ใช้งานได้ด้วยแรงบิดที่สูงขึ้น นอกจากนี้ ECA Speed ยังมีการตอบสนองที่เสถียร โดยไม่คำนึงถึงความผันผวนของโหลด เนื่องจากการควบคุมกระแสไฟโดย Field Oriented Control ต่อไปจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการใช้พลังงานในการสร้างแรงบิดที่จะลดความร้อนที่สร้างขึ้น เปรียบเทียบอุณหภูมิมอเตอร์ระหว่าง EC Speed และมอเตอร์ AC Induction ด้วยกล้องจับความร้อนภายใต้สภาวะเดียวกัน EC Speed อยู่ทางซ้าย และมอเตอร์ AC Induction อยู่ทางด้านขวา กำลังของมอเตอร์ทั้งสองมีค่าเท่ากับ 60 วัตต์ จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิของ EC Speed อยู่ที่ 58.6 องศา และอุณหภูมิของมอเตอร์ AC Induction อยู่ที่ 93.3 องศา ซึ่งหมายความว่าอุณหภูมิของ EC Speed จะต่ำกว่าประมาณ 30 องศาเซลเซียส โดยทั่วไปพลังงานที่ไม่ได้แปลงเป็นพลังงานจลน์ในมอเตอร์จะถูกแปลงเป็นพลังงานความร้อน กล่าวอีกนัยหนึ่งประสิทธิภาพของ EC Speed นั้นสูงกว่ามอเตอร์ AC Induction อาจแตกต่างกันไปตามมอราเกียร์ของกล่องเกียร์แต่โดยทั่วไปแล้ว ประสิทธิภาพการใช้พลังงานของ EC Speed ประมาณ 80% และมอเตอร์เหนี่ยวนำกระแสสลับประมาณ 50% ดังนั้นประสิทธิภาพของ EC Speed จึงสูงกว่ามอเตอร์ AC Induction ประมาณ 30% เนื่องจากความร้อนต่ำและประสิทธิภาพสูง สุดท้ายจะอธิบายเกี่ยวกับ Small Speed Ripple หรือความเร็วเหวี่ยงด้วยวิดีโอและข้อมูล วิดีโอต่อไปเกี่ยวกับ Small Speed Ripple of EC Speed อันซ้ายคือ EC Speed และอันขวาคือมอเตอร์ AC Induction ของคู่แข่ง โดยทั้งคู่ให้กำลังเท่ากับ 60 วัตต์ นี่คือ Tacho Generator สำหรับการควบคุมความเร็ว เราได้ติดตั้ง encoder ที่ปลายเพลาของมอเตอร์ทั้งสองตัวเพื่อตรวจสอบความเร็วแบบเรียลไทม์ รุ่นของมอเตอร์ที่ใช้ในการสาธิตนี้มีดังต่อไปนี้ ในการเปลี่ยนความเร็ว EC Speed ใช้ปุ่มต่างๆ ในขณะที่มอเตอร์ของคู่แข่งใช้จอกชัตเติล ความเร็วสูงสุดของ EC Speed คือ 4,000 rpm และความเร็วสูงสุดของมอเตอร์ AC Induction ของคู่แข่งคือ 1,600 rpm อย่างที่เห็นช่วงความเร็วของ EC Speed กว้างกว่า 2 เท่า กราฟแสดงความเร็วเหวี่ยงของมอเตอร์แต่ละตัวอันซ้ายสำหรับ EC Speed และอันขวาสำหรับมอเตอร์ AC Induction ของคู่แข่ง จะเห็นได้ว่ากราฟทางด้านขวาแสดงว่ามีจุดที่กราฟสูงกว่าจุดอื่น ซึ่งหมายความว่าความเร็วของมอเตอร์ไม่คงที่ หากเป็นเช่นนั้นสายพานลำเลียงที่ใช้มอเตอร์นี้ จะไม่สามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้อย่างต่อเนื่อง โดยเราจะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในภายหลังด้วยวิดีโออื่น ที่ความเร็วสูงกว่า 900 rpm ความเร็วเหวี่ยงของ EC Speed นั้นน้อยกว่ามอเตอร์ AC Induction อย่างมาก นอกจากนี้ที่ 1,500 rpm จะสามารถเห็นถึงประสิทธิภาพที่ต่ำของมอเตอร์ AC Induction ซึ่งสามารถทำงานได้ที่ 1,440 รอบต่อนาทีเท่านั้น จะเห็นได้ว่าความเร็วเปลี่ยนไปเมื่อมีการสัมผัสเพลาของมอเตอร์ ซึ่งหมายความว่าความเร็วจะถูกตรวจสอบแบบเรียลไทม์ นี่คือข้อมูลการวัดค่าต่างๆ ตามจริงของวิดีโอที่สาธิตจากผ่านมา ตั้งแต่ความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูง AC Speed มีความเร็วเหวี่ยงที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับมอเตอร์ AC Induction ที่มีมากกว่า ดังที่เห็นในวิดีโอที่ 1500 RPM มอเตอร์ AC Induction จะทำงานที่ 1443 RPM เท่านั้น วิดีโอถัดไปจะแสดงความเร็วของ AC Speed และมอเตอร์ BLDC ของคู่แข่ง อันซ้ายคือ AC Speed และอันขวาคือมอเตอร์ BLDC ของคู่แข่ง มอเตอร์ทั้งสองให้กำลังที่ 120 วัตต์ รุ่นของมอเตอร์ที่ใช้ในการสาธิตนี้มีดังต่อไปนี้ ที่เกิน 1,500 RPM ความเร็วเหวี่ยงของ AC Speed นั้นน้อยกว่ามอเตอร์ BLDC ของคู่แข่ง โดยสามารถตรวจสอบความเร็วแบบเรียลไทม์โดยกราฟที่เปลี่ยนลงแปลงไปเมื่อสัมผัสเพลาของมอเตอร์ด้วยมือ และนี่คือข้อมูลการวัดจริงของจากวิดีโอสาธิตที่ล่าสุด เช่นเดียวกันจากความเร็วต่ำไปความเร็วสูง ความเร็วเหวี่ยงของความเร็ว AC Speed นั้นน้อยกว่า ความเร็วเหวี่ยงของมอเตอร์ BLDC ของคู่แข่ง ข้อมูลชุดที่ 3 คือข้อมูลเปรียบเทียบระหว่าง AC Speed และมอเตอร์ AC Induction ที่มาพร้อมระบบอินเวอร์เตอร์ที่ความเร็วเท่ากันรอบของมอเตอร์สูงกว่า 900 RPM ความเร็วเหวี่ยงของ AC Speed น้อยกว่ามาก ความเร็วกระเพื่อมของมอเตอร์ AC Induction กับอินเวอร์เตอร์จนถึงตอนนี้การเปรียบเทียบความเร็วเหวี่ยงของ AC Speed กับมอเตอร์อื่นๆ ของคู่แข่ง เพื่อแสดงให้เห็นถึงเรื่องของความเร็วเหวี่ยงที่เกิดขึ้นน้อยมากของ AC Speed ต่อไปคือการสาธิตระบบสายพานลำเลียงตรวจสอบด้วยภาพขนาดเล็ก มีเซ็นเซอร์ 3 ตัวสำหรับตรวจจับวัตถุ เซ็นเซอร์นี้จะตรวจจับวัตถุ และทำให้ AC Speed ช้าลง และเซ็นเซอร์นี้จะตรวจจับและตรวจสอบวัตถุ ในที่สุดเซ็นเซอร์นี้จะตรวจจับวัตถุ และเพิ่มความเร็ว AC Speed รุ่นของมอเตอร์ที่ใช้ในการสาธิตนี้มีดังต่อไปนี้ เมื่อสายพานลำเลียงนี้ขนส่งกระจกที่มีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษสำหรับสมาร์ทโฟน หากเกิดการเบี่ยงของความเร็วการขนส่งจะไม่คงที่อาจส่งผลให้กระจกแตกได้ ความเร็วกระเพื่อมของ Easy Speed นั้นน้อยมาก เมื่อตรวจสอบข้อมูลก่อนหน้านี้ ดังนั้นหากใช้ Easy Speed กับสายพานลำเลียงกระจกก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ โดยลดโอกาสที่จะเกิดการแตกโดยไม่จำเป็น กล่าวอีกนัยหนึ่งสำหรับการใช้งานเช่นนี้ ควรใช้ Easy Speed แทนมอเตอร์แบบ AC Induction นอกจากนี้หลังจากวางแก้วลงในส่วนตรวจสอบความเร็วของสายพานลำเลียงจะลดลง และการมองเห็นจะจับภาพ จากนั้นความเร็วจะเพิ่มขึ้นเพื่อขนส่งแก้วอย่างรวดเร็ว นั่นคือความสามารถในเปลี่ยนความเร็วของ Easy Speed สามารถที่จะทำได้ทันที โดยใช้เซ็นเซอร์หรือสัญญาณส่งสัญญาณเข้าตัวควบคุมของ Easy Speed เราเพิ่งใช้การตั้งค่าความเร็วล่วงหน้า 2 แบบในวิดีโอที่ล่าสุด อย่างไรก็ตาม Easy Speed สามารถบันทึกและใช้ความเร็วที่ตั้งไว้ล่วงหน้าได้ถึง 8 ระดับ ตอนนี้มาสรุปคุณสมบัติของ Easy Speed ที่เราได้ดูไปแล้วกับวิดีโอสาธิตการใช้งานจริง มีระบบสายพานลำเลียงขนาดเล็กบนหน้าจอ เราเปรียบเทียบคุณสมบัติหลายอย่างโดยติด Easy Speed เข้ากับด้านหนึ่งของสายพานลำเลียง และมอเตอร์ AC Induction ของบริษัทอื่นเข้ากับอีกด้านหนึ่ง กำลังของมอเตอร์เท่ากับ 60 วัตต์ รุ่นของมอเตอร์ที่ใช้ในการสาธิตนี้มีดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นจะเป็นการเปรียบเทียบความเร็วของ Easy Speed มีความเร็วต่ำสุดที่ 50 rpm และมอเตอร์ AC Induction มีความเร็วต่ำสุดที่ 90 rpm ความเร็วสูงสุดของ Easy Speed คือ 4,000 rpm และความเร็วสูงสุดของมอเตอร์ AC Induction ที่ใช้ในการสาธิตนี้คือ 1700 rpm ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเร็วของ Easy Speed นั้นเร็วมากกว่าถึง 2 เท่า ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบเรื่องของขนาด ที่มอเตอร์กำลัง 60 วัตต์เท่ากันแต่ AC Speed ก็มีขนาดเพียง 83 มิลลิเมตร ในขณะที่มอเตอร์ AC Induction มีขนาดใหญ่มากถึง 226 มิลลิเมตร นอกจากนี้ Easy Speed ยังมีความสามารถที่จะตรวจสอบความเร็วจริงได้ ในกรณีของสายพานลำเลียง หากอัตราส่วนการลดของสายพานลำเลียงถูกคำนวณตามเงื่อนไขของเครื่องจักรเช่น เส้นผ่านศูนย์กลางรอบของสายพานลำเลียงที่ใช้งานและตั้งค่าล่วงหน้าในพารามิเตอร์ความเร็วในการขนส่งของสายพานลำเลียงจริง ก็สามารถตรวจสอบได้เช่นกัน สุดท้ายลองเปรียบเทียบ Run Out Run Out คือปริมาณที่มอเตอร์หมุนหลังจากปิดเครื่องในกรณีของ Easy Speed จะหยุดเกือบจะในทันที โดยที่ไม่มี Run Out แต่ในกรณีของมอเตอร์ AC Induction จะเห็นว่ามีการ Run Out ที่มากกว่าอย่างชัดเจน หรือก็คือความแม่นยำในการขนส่งสิ่งของต่างจะยากขึ้นเมื่อมี Run Out ที่สูง จากคำถามข้างต้น มอเตอร์ตัวไหนดีกว่าสำหรับระบบสายพานลำเลียง แน่นอน Easy Speed ดีกว่าเพราะขนาดที่เล็กความเร็วและแรงบิดสูงความเร็วเหวี่ยงน้อย และการประหยัดพลังงาน ต่อไปเราจะแสดงคุณสมบัติเพิ่มเติมของ EC Speed พร้อมเครื่องสาธิต นี่คือเครื่องสาธิตรูปแบบ Agitator หรือเครื่องผสมสารหรือกวนสารต่างๆให้เข้ากัน รุ่นของมอเตอร์ที่ใช้ในการสาธิตนี้มีดังต่อไปนี้ โดยมีเครื่องผสมสารอยู่ 2 ตัวตัวหนึ่งปั่นน้ำอีกตัวปั่นข้าวดิบเพื่อรับน้ำหนักที่แตกต่างกัน ความเร็วของมอเตอร์สามารถที่จะตรวจสอบผ่านแผงแสดงผลด้านหน้า เมื่อมือมาจับที่เพลาหมุนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของค่าในแบบเรียลไทม์ และแม้ว่าโหลดจะเปลี่ยนไปแต่ความเร็วก็ยังคงเท่าเดิม นอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบ Load Factor ได้อีกด้วย โดยสามารถ Load Factor ที่แตกต่างกันระหว่าง2เครื่อง และยังสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงของค่าเมื่อมีมือสัมผัสเพลา ทำให้ง่ายต่อการบำรุงรักษาเครื่องของรวมถึงการตรวจสอบสถานะของเครื่องได้ โดยการตรวจสอบความเร็วและ Load Factor แบบเรียลไทม์ ตัวอย่างเช่น สมมติว่า Load Factor ปกติคือ 70% เมื่อใช้งานเครื่อง หาก Load Factor เปลี่ยนเป็น 90% อย่างกระทันหัน ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบเครื่องเพื่อป้องกันปัญหาเช่น สถานะการประกอบงานของเครื่องนั้นมีปัญหาเป็นต้น นี่คือวิดีโอตัวอย่าง AGV ที่ใช้ EC Speed เกียร์แบบขนาน EC Speed ได้รับการติดตั้งในชุดสาธิตนี้ รุ่นของมอเตอร์ที่ใช้ในการสาธิตนี้มีดังต่อไปนี้ อย่างที่เห็น EC Speed ยังมีประเภทเกียร์ขนาน จึงสามารถติดเข้ากับล้อของ AGV ได้โดยตรง AGV ต้องการมอเตอร์ที่ใช้งานแบตเตอรี่ชนิด DC แต่ EC Speed มีเฉพาะมอเตอร์ที่ใช้ไฟประเภท AC เท่านั้น สำหรับรุ่นกระแสไฟแบบ DC EC Speed กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาตอนนี้ให้จะแนะนำคุณเกี่ยวกับการสาธิตการเช่า EC Speed สำหรับการทดสอบ นี่คือวิดีโอสาธิตชุดเช่า รุ่นของมอเตอร์ที่ใช้ในการสาธิตนี้มีดังต่อไปนี้ ลูกค้าสามารถทดสอบการทำงานจริงการตั้งค่าความเร็วด้วยสวิตช์อินพุตภายนอก และการตั้งค่าพารามิเตอร์ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่กดปุ่มหลังจากเชื่อมต่อไฟ สุดท้ายนี้จะแนะนำตัวอย่างของ Easy Speed ที่ใช้กับเครื่องจักรจริง เป็นสายพานลำเลียงสำหรับขนย้ายคอนเทนเนอร์เครื่องสำอาง อย่างที่เห็นเพื่อลดขนาดของเครื่องจักรใช้ Easy Speed ชนิดเกียร์ขนานขนาดเล็กแทนมอเตอร์เหนี่ยวนำกระแสสลับ บริษัทนี้เคยใช้มอเตอร์ AC Induction และอินเวอร์เตอร์แต่เนื่องจากการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนบริษัทจึงตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้ Easy Speed ซึ่งทำให้เกิดการสั่นสะเทือนต่ำและเสียงรบกวนต่ำกว่า นี่คือสายพานลำเลียงสำหรับขนย้ายชิ้นส่วน ก่อนหน้านี้เคยใช้มอเตอร์ AC Induction แต่เนื่องจากต้องการใช้แรงบิดคงที่โดยไม่มีการสั่นสะเทือนที่ความเร็วต่ำจึงเปลี่ยนมาใช้ Easy Speed ต่อไปคือเครื่องผสมสาร เครื่องผสมสารต้องการมอเตอร์ที่มีขนาดเล็ก และความเร็วคงที่ รวมถึงสามารถตรวจสอบความเร็วจริงดังนั้น การใช้ Easy Speed จึงเป็นคำตอบของปัญหานี้ เครื่องนี้เป็นเครื่องขัดพลาสติกที่ต้องใช้มอเตอร์ที่มีความเร็วสูงสุด 3,000 rpm หรือสูงกว่านั้น บริษัทนี้เคยใช้มอเตอร์ AC Servo มาก่อน แต่เพื่อลดต้นทุน และรักษาความเร็วสูงสุดที่ความเร็ว 3,000 rpm บริษัทจึงแทนที่ AC Servo ด้วย Easy Speed ถัดมาเป็นเครื่องบรรจุภัณฑ์แบบแท่ง เครื่องนี้ใช้มอเตอร์ AC Induction และ Inverter แต่เนื่องจากต้องใช้ความเร็วการทำงานสูงถึง 2,000 rpm และเนื่องจากต้องหยุดที่ตำแหน่งที่แน่นอน จึงมีการนำ Easy Speed มาใช้แทนที่